กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านนะครับอาช่วงบ่ายๆครับของวันที่ห้านะครับมื้อนี้นะครับทางแอดวิไลครับ มีตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าคือเก่าคือเดิมนะครับก็คือมื้อนี้ เป็นแนวทางตัวเลขครับ เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อขุนทองนะครับ ครับแนวทางตัวเลขของพ่อขุนทองนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือหนึ่งมีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าแนวทางตัวเลขของคุณพ่อขุนทองนะครับก็คือ วิ่งศูนย์กับแปดนะครับ แนวทางของพ่อขุนทองเป็นบนอย่างเดียวนะครับศูนย์กับแปด ปรากฏว่าศูนย์มาเต็มๆนะครับศูนย์มาหลักสิบนะครับแนวทางแตกหกศูนย์สามนะครับ อ่าแนวทางของคุณพ่อขุนทองนะครับ อางวดนี้ครับคุณพ่อได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ว่าเลขวิ่งของพ่อขุนทองสิได้ตัวใดครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับเอามารอติดตามกันนะครับ สิบหกมีนาคมนี้ คุณพ่อสิได้ตัวใดมาฝากมาตอนกัน อ่านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อขุนทองนะครับ อ่าขอบอก เอฟ ซี ครับอ่าเลขวิ่งคุณพ่อนะครับกับศูนย์กับแปด อ่าศูนย์มาเต็มๆนะครับ แต่ว่าชุดประกบคู่ครับน่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายมากนะครับจับคู่บ่เข้านะครับ เอฟ ซี อ่าจับคู่ไม่เข้านะครับน่าเสียดายมากเลย นะครับ เอามาล่อรุ่นกันว่า งวดประจำวันที่ ครับสิบหก อ่ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ เอามาล่อรุ่นว่าชุดจับคู่นะครับของคุณพ่อขุนทองสิเข้าสิแตกกันบ่ นะครับแต่ว่าเลขวิ่งนะครับทางแอดวิไลคิดว่าบ่พลาดนะครับอ่าทางแอดวิไลคิดว่าบ่พลาด น่าจะเข่าหวดนี้นะครับเข่าแน่นอนนะครับเพราะว่า เบิ่งตัวเลขแนวทางที่คุณพ่อส่งมาให้แล้วนะครับ น่าสิบ่พลาดนะครับสำหรับชุดจับคู่นะครับ อ่าเลขวิ่งถือว่าการันตีได้อยู่แล้วนะครับของคุณพ่อขุนทอง อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้นะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง อ่าได้มีกำลังแรงใจครับ หาคลิปตัวเลขแนวทางครับฝากพี่ตอนน้องกันนะครับอ่า สิได้มีกำลังแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับอาจังใดกะ อ่าให้กำลังแรงใจแอดวิไลนะครับสิได้มีกำลังแรงใจ นะครับ สู่งานต่อไปหาคลิปแนวทางจากสำนักต่างๆ เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ อาจังใดกะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เอาครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับรอสำนักใดอยากให้ติดตามสำนักใดคอมเมนต์มา เดี๋ยวทางแอดวิไลกับช่วงนี้ ก็พยายามติดต่อแต่ละสำนักต่างๆนะครับ อ่าสำนักใดให้มาเร็วเฮาปล่อยเร็วนะครับบ่มีกักนะครับ เอฟ ซี อ่าบ่มีกักนะครับเฮากะ พยายามอยู่แล้วคือการทำงานของแอดวิไลนะครับ อยากให้ เอฟ ซี ได้เร็วๆนะครับตัวเลขแนวทางจากสำนักต่างๆเพราะว่าเฮาสิได้เป็นบรรทัดฐาน และก็สำหรับตัวเลขแนวทางคู่มือนี้ อ่าสายเจ้ามือ นะครับเขาเจ้ากับหัวดีนะครับเอาง่ายๆเลยเว้ากันตรงๆอ่าหัวดีเฮาต้องได้แนวทางตัวเลขแล้วฟ้าวปล่อยให้ เอฟ ซี เลยนะครับเพราะว่า อ่า เอฟ ซี เฮาสิได้ไปหยิบจับ ให้ได้ทันนะครับเอาจังใดก็มาล่อลุ้นกัน นะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาพูดคุยกันไปเด้อครับ เอฟ ซี อย่าว่าแอดวีไลเว้ามากเว้าหลายนะครับการทำคลิปสดนะครับ อ่าการทำคลิปสดกับพูดคุยกันไปนะครับพูดคุยกันไป เดี๋ยวตัวเลขแนวทางทางแอดวิไลนะครับ โชว์ให้เบิ่งแน่นอนแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ได้อยู่แล้วนะครับเอามาเบิ่งกันติดตามกันต่อไป หวยคนอ่าขออภัยครับหวยคุณพ่อขุนทองนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือมา ศูนย์เต็มๆนะครับคุณพ่อวิ่งศูนย์กับแปดนะครับศูนย์มาเต็มๆเพราะว่าแนวทางของคุณพ่อบนอย่างเดียวนะครับ อ่ะเขาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ ครับนี่เป็นงวดที่ผ่านมาครับ อ่าเอางวดที่ผ่านมาเบิ่งพร้อมนะครับพ่อขุนทองหนึ่งมีนาคมนะครับ อ่า วิ่งศูนย์กับแปดครับ อ่านี่ครับวิ่งศูนย์กับแปดบนอย่างเดียวนะครับศูนย์กับแปดปรากฏว่าศูนย์มานะครับศูนย์เข่าด้วยครับ เอฟ ซี อ่า อ่านี่ครับ เอาลายมือของแอดฉบามาให้เบิ่งนะครับเพราะว่าอ่าตัวลายมือแอดวิไลเขียนนะครับ เอฟ ซี ก็คือสิจำได้นะครับ อ่าทางแอดวิไลกะ กะใส่สคริปต์ ตัวเดียวกันนี่แหละครับแต่ว่าบางที่บางที่แอดวิไลก็เขียนเอานะครับแต่ว่าตัวแอดวิไลเขียน อ่าลายมือของแอดวิไลนั้นหาบ่เห็นนะครับบ่รู้ว่าไปไสก็เลยเอาลายมือของฉบานะครับ มาให้เบิ่งชมกัน วิ่งศูนย์กับแปดปรากฏว่าศูนย์มาเต็มๆกันนะครับ อ่างวดนี้ครับมาเบิ่ง ว่าคุณพ่อขุนทองนะครับสีได้ตัวใดมาฝากมาตอนกันนะครับเดี๋ยวแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ ครับสิบหกมีนาคมครับพ่อขุนทองนะครับ อ่า ได้มาแล้วเดี๋ยวครับเขียนแป๊บเดียวใส่เวลาบ่โดนนะครับ ตอนนี้นะครับอัดคลิปมานี่นะครับพูดคุยกับถือว่าโดนนะครับ เอ ซี แต่ว่าเพิ่งได้หานาทีกลัวๆแค่นั้นนะครับ นี่ครับการทำคลิปสดนะครับอ่าสิว่าแอดเบาหลายเบามากมันบ่แม่นนะครับกว่าจะได้แปดนาทีนี่ไม่ธรรมดานะครับ อ่ะมาเบิ่งนำกันนะครับ พ่อขุนทอง อ้าวนี่ครับมึกกระแหงเร็ว ครับ เอฟ ซี อ่าพ่อ ขุนทอง เสียดายนะครับ เอฟ ซี เลขวิ่งมาแต่ว่าสุดประกบคู่หลุดนะครับอ่าบ่เป็นหยังครับเขามาล่อลุ้นกันไหม พ่อขุนทอง สิบหกนะครับสิบหก สิบหกมีข้อ หกเจ็ดนะครับอ่าสิบหกมีคอหกเจ็ด แป๊บเดียวคุณพ่อคุณแม่ค่อยแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้พ่อขุนทองนะครับได้ วิ่งนะครับ ย้ำว่าแนวทางของพ่อขุนทองเป็นบนอย่างเดียวนะครับวิ่ง วิ่งบน อ่าเป็นบนอย่างเดียวนะครับวิ่งบน พอขุนทองได้ครับออกมา เจ็ด กับ สี่ อ่าเจ็ดกับสี่นะครับ เอฟ ซี ได้เจ็ดกับสี่ เจ็ดกับสี่เด้อครับ อ่า ตัวประกบ อ่า ตัวประกบ ตัวประกบนะครับ เอฟ ซี พ่อขุนทองได้ ศูนย์กับแปดนะครับ ศูนย์กับแปดอ่าตัวประกบศูนย์กับแปด อาจับคู่ครับ มีหกคู่ครับ เอฟ ซี อ่าคู่แรกครับเจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปดเอาครับ ต่อไป ก็คือ สี่แปด สี่ศูนย์ ศูนย์ แปด อ้าวชัดเจนนะครับ เอฟ ซี มีแค่นี้นะครับแคปหน้าจอกันเลย นะครับอามีแค่นี้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ แนวทางของพ่อขุนทองทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น ไปพร้อมๆกันครับ พ่อขุนทอง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวิ่งบน เจ็ด กับ สี่ ครับ เจ็ด กับ สี่ นะครับ ตัวประกบ ศูนย์ กับ แปด อ่ะจับคู่ครับ เอฟ ซี จับคู่ได้ครับ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด เอามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน เอาเฮามาล่อลุ้นกันครับ แนวทางเลขวิ่งของพ่อขุนทอง ระหว่าง เจ็ด กับ สี่ ตัวใดสิมานะครับ เจ็ด กับ สี่ สองตัวมาแน่นอน หนึ่ง ตัวให้เห็นอยู่แล้วนะครับ ตัวประกบคือ ศูนย์ กับ แปด นะครับอ่ะมักชอบพิจารณาฝากตอนกันครับบ่มักปล่อยผ่านอ่ะทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเด้อครับนำเสนอเป็นแนวทางมักชอบเฮากระจังตามบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่าน แต่ว่าการทำงานของแอดวิไลครับอยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันสู้ขู่สู่คนครับอาสุดท้ายนี้จากลา เอฟ ซี กันไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับอ่าโชคๆมันๆลำด้วยกันสู้คู่สู่คนครับ กับแนวทางตัวเลขพ่อขุนทอง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคๆมันๆลำด้วยกันสู้คู่สู่คน กินข้าวแลงแซ่บนอนหลับฝันดี สวัสดีครับ